เอาเสื้อไปถวายปู่ <chuckles> ได้ขึ้นไปเทิงๆปู่เลยว่าทอน39
เอา
บาท
อ๋อถ้ำ39 บาท
ครับผม <chuckles>
อ๋อนะครับเนาะ
ครับแต่เลขปู่ก็72
อ๋อเลขปู่กับ72
ครับผม
อ๋อแต่ว่าเอาเสื้อไปถวายปู่ปู่บอกว่าทอน39 บาทเด้อว่าตีเสื้อสายบุญ
แม่นครับ ครับผม 39แล้วว่า <laughs>
อ๋อ อ๋อ 39นะครับอันนี้ได้ยินมาจากปู่เลยนะครับเนาะ
ครับผม ครับได้ยินจากปากปู่เลย
ครับผมขอบคุณนะครับสำหรับแนวทางนะครับที่ให้ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ มีเงินในท้องไหล
อ๋ออันนี้เป็นเสื้อสายบุญนะครับเนาะ
มาเทมา ครับ ปู่สวดให้เรียบร้อย
เสื้อสายบุญปู่สวดให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีจักไส้นี่ครับ
ครับ มีสามไซส์มี M มี L แล้วก็ XL
มี M มี L แล้วก็มี XL นะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อ
ให้ปู่สวดให้เรียบร้อยสวดเมื่อเช้านี้ <chuckles>
อ๋อปู่สวดให้เป็นล็อตแรกนะครับที่ปู่สวดให้นะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
ผู้ใดมาท่านกับท่านตัวนี้ครับ
ครับ <chuckles>
บูชาเท่าไหร่นะคะ
ครับ <chuckles>
บูชาราคาเท่าไหร่
ไอ้199ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
มาร่วมบุญน้ำกันนะครับบูชาเสื้อสายบุญนะครับ
ครับผม ครับ
199นะครับ
ส่งได้ครับผม
ส่งให้
บูชาเสื้อสายบุญนะคะ
ก็ได้นะครับเนาะ มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
199 บาทค่ะ
นี่ครับ
มีบริการส่งนะคะ
ขอ เดี๋ยวนะครับเสี่ยเอกนะครับเสี่ยเอกเล่าเป็นผู้จัดส่งให้นะครับ
ครับ ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยนะครับ
ครับ 062
062ครับ
ครับ เนี่ยก่อน062ก็ลืมแล้ว 483
062 483
1250
1250นะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นเบอร์โทรของเสี่ยเอกเพิ่นนะครับแต่
ครับผม
ผู้ใดอยากจะได้เสี่ยสายบุญนะครับ
ครับ
ที่ปู่เพิ่น
อันนี้สกรีนกี่หน้าคะ
สวดให้นะครับ
สกรีนข้างหน้า
ขอย้ำหมายเลขไอ้โทรศัพท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ
062 483 1250ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นเบอร์โทรนะครับที่ของเสี่ยเอกเพิ่นนะครับ
ครับ ครับ
ขอโชว์เต็มตัวเลยค่ะ
ครับผม
ฮัลโหลครับ
นี่ค่ะคือเสื้อสายบุญ
ครับผม
ทางแม่หอมหวนนะคะปู่ท่านสวดให้แล้วนะคะ
สวดให้เรียบร้อย
ราคาบูชาคือ 199ค่ะ
ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดอยากให้
ส่งได้ครับ
ทางเราส่งก็มีบริการส่งนะคะอันนี้คือคิดค่าบริการเพิ่มไหมคะ
ก็เพิ่มตามระยะทางครับผม
คือเพิ่มตามระยะทาง ที่ส่งทุกจังหวัดนะคะ
ครับ ต้นเย็นก็เตรียมไปถวาย
ค่ะ อันนี้ไปถวายที่วัดไหนอะคะ
วัดไอ เตาไหครับ
<laughs> วัดอะไรนะคะ
วัดบ้านเตาไห ครับพรุ่งนี้จะได้เดินทางแต่เช้า
อ๋อ
ครับผม ตอนเช้าเริ่มเดินทาง
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ